มาเร็วๆเร็วๆวันนี้นะคะ วันนี้ก็เด็กๆมาสวัสดีวันครูนะคะรอสุชาดาสุชาดามาเร็วคนอื่นเลยนี่ละครูถ่ายวิดีโอไม่ทัน จะร้องไห้ทำอะไรสุชาดา วันนี้นะคะ วันนี้เรามาสวัสดีวันครู มาพี่นิวมาอวยพรคนแรก
อุ้ยเอาแล้วเปิดเลยเหรอ
มาทีละคนทีละคนเลยเปิดเลยเปิดเลยเร็ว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 ครูก็ลืมอัดวิดีโอ
วันนี้วันครูผมขอให้คุณครูสุขภาพแข็งแรงครับ
ครับขอบคุณครับ คนที่สองว่าใครจะเป็นคนที่สองฟิวมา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 
กาฟิล
ฟิวมาน้องฟิวมาเลยค่ะ
ขอให้คุณครูสุขภาพร่างกายแข็งแรง
โอ้
ค่ะขอบคุณค่ะ คุณปู่ก็ขอให้หนูประสบความสำเร็จนะคะ มาน้องคอปเตอร์
ขอให้คุณครูมีสุขภาพแข็งแรง มีชีวิตอยู่ยาวๆครับ
ครับ100 ปีเลยเนาะ
ครับ
มาน้องภูมาน้องภูมาน้องภูมา
ขอให้ครูปูเฮงๆรวยๆนะครับ
ครับขอบคุณครับยูป้าเข้ามาเลยครับมายูป้ามาเร็วๆยูป้ามา
สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับขอบคุณครับ มาแก๊งนี้มาพร้อมกันนะแก๊งนี้พร้อมกันเลยชิโชมาชิโชเร็วๆพร้อมกันเลย แล้ววันนี้วันครูมาครูก็อยากได้รับคำอวยพรเด็กๆอะไรเนาะกระซิบกันด้วยขอให้ครูสวยๆรวยๆก็ได้ เร็วๆขอให้ครูมาโบมาเร็วขอให้ครูสวยๆรวยๆก็ได้
ก็ ขอให้คุณครูมีความสุข แล้วก็สุขภาพแข็งแรง
อยู่กับเราเป็นนานๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ100 ปีเนาะ100 ปีขอบคุณค่ะมาเร็วมาก่อนที่กิรติกาเนี่ยไม่ใช่กิรติกาสุชาดามาสุชาดา มาสุชาดามา ครูรอมา อย่างน้อยก็ มาคนสวยมากอดทีกอดทีโอ้ย เป็นไรร้องไห้ทำไม ขอให้ประสบความสำเร็จนะเข้าใจว่าตั้งใจเรียนนะ มาให้ครูรออยู่ขอบคุณค่ะอันนี้เขียนมาให้ครูเปล่า นึกว่าเขียนมาให้ครู มากิรติกามาเร็ว กิรติกาใครยังไม่ได้อวยพรครูครูอยากได้รับคำอวยพร มาเสียงไม่มีก็ส่งกระพริบตา3 ทีก็ได้ พูดได้เลยพูดได้เลย
ใครอะไรคะ อวยพร
อวยพรเสียงมีป่ะมาใกล้ๆมาใกล้
ก็ขอให้ คุณครูสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ อยู่กับพวกหนูไปนานๆ
สัก100 ปีเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก ใครร้องยังสุชาดาครูปูเนี่ยสุชาดา สุชาดา สุชาดา โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณเด็กๆทุกคนนะคะร้องทำไมสุชาดามา ปวดท้องใช่ไหมขอบคุณค่ะ